สลับครับโยนมาไม่ครับมงเช็ดโอ้โห super save ครับมาฮาซิดบินนาสรีนะครับ
ได้ครับฮาซิกบินนัสลีเสียบจะเสียบคานอยู่แล้ว
สลักโยนโด่งมาเอ้าแล้วอ้าวชกบอลเข้าประตูตัวเองครับโอ้โหไทยเราขึ้นนำครับลูกนี้โทษใครไม่ได้เลยครับ
เรียบร้อยครับ ปรากฏว่าบอลมันปลิ้นนี่ครับดูครับชกด้วยซ้ายปลิ้นเข้าประตูไปเลยครับส่งไทยขึ้นนำ 1-0 ครับแบบนี้
โอ้โหโชคดีครับไทยเราได้ประตูนี้ครับนี่ครับชกด้วยเท้าซ้ายผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบของมาเลเซียครับลองยิงลูกนี้โอ้โหบอลเฉียดโคนเสาเจนรบไหลมาเจนรบแตะมายิงไม่ได้แตะเข้าหรือเปล่าไม่เข้าครับโอ้โหทางด้านมาเลเซียเป็นบอลของมาเลเซียอยู่ครับ เสียสวัสดิ์โอ้โห บอลมัน
เหินดูมุมนี้นะเรียกว่าใกล้เคียงเหมือนกันครับดูครับไปเสาสอง นิดเดียวครับ
อีกหนึ่งสมัยครับ3สมัยติดต่อกัน
เอาชนะไป1-0ครับจากการทำเข้าประตูเองของฮาซิกนาสลี